สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูปานฤดี สวัสดิ์กระจ่าง อยู่โรงเรียนบ้านดงสะเหลา เครือข่ายศรีสวัสดิ์หนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูปาจะพาเด็กๆไปทดลองวิทยาศาสตร์ ในโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของความลับสีดำนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงมือทดลอง เรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองกันก่อนค่ะเด็กๆหนึ่งนะคะก็คือปากกาเมจิกค่ะ สอง กระดาษกรองนะคะ รูปวงกลม สาม ภาชนะใส่ น้ำค่ะ สี่ กรรไกร และห้า หลอดหยดนะคะ และสิ่งสุดท้ายก็คือน้ำค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปทดลองกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการทดลองกันนะคะ ซึ่งการทดลองก็จะมีอยู่สองรูปแบบนั่นเอง แบบแรกนะคะ เด็กๆ เราเตรียมกระดาษกรองออกมาค่ะ แค่หนึ่งแผ่นนะคะ หลังจากนั้นเราพับครึ่งนะคะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ประกบกันอีกครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นใช้กรรไกรนะคะ ตัด ตัดนะคะ พอตัดเสร็จเราคลี่ออกมา ใช้ปากกาค่ะ วาดลวดลาย แต่ครูปาจะวาดเป็นวงกลมนะคะ เด็กๆ วาดให้กลมล้อมรอบกระดาษที่เราตัด หลังจากนั้นครูปาจะเทน้ำนะคะ เพื่อที่ว่าครูปาจะใช้หลอดหยดนะคะ อ่า ดูนะ ครูปาก็จะวางนะคะ วางไว้บนแก้ว แล้วก็ใช้ หลอดหยดนะคะ บริเวณที่ อยู่ในวงของสีดำนั่นเอง เด็กๆดูซิ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย อ่า เห็นไหมคะเด็กๆ อ่า อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ส่วนวิธีที่สอง อ่า วิธีที่หนึ่งผ่านไปแล้ว เรามาดูวิธีที่สอง วิธีที่สองก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องใช้กระดาษกรองนะคะ แต่วิธีที่สองนี้ เราต้องใช้สองแผ่นค่ะเด็กๆ แผ่นที่หนึ่ง เราจะพับเหมือนเดิมเลย พับครึ่งนะคะ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ตัดค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า ตัด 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 ตัดเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็คลี่ออกมา แล้วเราก็ วาดเหมือนเดิมนะ วาดกลมไปเลยค่ะ อ่าพอวาดกลมแล้วเราเหลือกระดาษอีกหนึ่งแผ่นใช่ไหมคะเด็กๆเราก็ม้วนนะคะม้วนกระดาษ ให้เป็นรูปทรงกรวยนั่นเองเพื่อที่เราจะสอดเข้าไปในรูตรงกลางของกระดาษค่ะ แบบนี้เลยนะคะเด็กๆดูนะ หลังจากนั้นครูปาก็จะใช้น้ำนะคะเทใส่แก้วให้เกือบเต็มเลยค่ะ อ่าเกือบเต็มนะแล้วเราก็ใช้กระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะเด็กๆวางลงไป แล้วเรารอดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆรอลุ้นนะคะ อ่าเห็นไหมคะเด็กๆผลงานที่เราได้จากการทดลองคือสีดำเกิดจากการรวมตัวของสีหลายๆสีนั่นเองซึ่งการทดลองนี้เป็นการแบ่งแยกสีโดยใช้วิธีที่เรียกว่าโครมาโทกราฟีนั่นเองค่ะโดยมีสารละลายนั่นก็คือน้ำค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูปาขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในการทดลองหน้านะคะสวัสดีค่ะ